อืม มา โอเค หลังจากด่านนี้ไป หลังจาก part นี้ไปนะครับ ก็ผมติดซับไตเติลแล้ว ทีนี้เขาจะเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะผมเนี่ยแหละ <coughs> จะเข้าใจ โอเค กลับมายังห้องเดิมครับ โอเค หลังจากที่เราชนะมาเราก็ได้ research ของโปรตอนและ Zerg อย่างละสาม ซึ่งซึ่งดีมากๆ นี่ไง โอเค ได้อย่างละสาม ผมสามารถอัพสองอย่างได้พร้อมกันจะเอาไหนดีนะ อันนี้ Predator เหรอ Predator จะทำการโจมตีรอบวงได้ กับ เป็นยานขนส่งที่ใหญ่มาก สามารถจุคนเอาไว้ได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยคิดก็ได้นะ แต่อันนี้จะเป็น Supply Depot สร้างในทันที เอาอะไรดีล่ะ เรื่อง Supply Depot นี่ไม่ค่อยสำคัญเนาะ ผมเอา Vespene Gas เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า มันจะทำ combo กับเจ้านี้ได้ มันจะปั๊มเอง แต่นี้สร้างสร้างเอ่อ เอส ซี วี ได้ทีละสองตัว มันเปลืองตังค์อ่ะ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่า save จำนวนของ unit แล้วก็ save เอส ซี วี ไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเริ่มที่อันนี้ครับ และ combo กันกับเจ้านั้นได้ อันนี้ผมเอายานดีกว่า เพราะว่า Predator เนี่ยผมไม่ค่อยได้สร้างเท่าไหร่ ศัตรูหลังๆเนี่ย Zergling นะไม่ค่อยน่ากลัว Zergling เราสามารถจัดการได้ง่าย แต่ว่าพวก Hydralisk หรือว่าตัวบินอะไรเงี้ยจะรำคาญกว่า โอเค มีเงินสองแสนแต่เราจะเล่นอันนี้ก่อน เนี่ย <laughs> มีซับไตเติล
Gathered allies, and we made our way to the forbidden archive world of Zakuul.
โลกของสักครู่
There, a triumvirate of mystic preservers awaited us,
เราต้องบุก เข้าไปครับ
and in the shadows, something else was watching
เดี๋ยวลองดูว่าสิ่งที่ซาราทูจะไปเจอต่อไปเนี้ยจะเป็นอะไร
and waiting.
หลังจากที่หลบหนีจาก Queen of Blade หรือ Kerrigan ออกมาได้แล้ว ก็มาต่อ
All right, Zeratul, old buddy, you've got your mysterious prophecy.
โอเค ซาราทู
Now let's see what your preserver's made of it.
คราวนี้มาดูต่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง โอ้โห ชื่อ ตัวของผมมันบังอะ
My quest to decipher the prophecy took me to the forbidden archive world of Zakuul.
เราบุกไปที่ซาคูครับ
Here, three immortal preservers guarded ancient knowledge. Only they could transcribe the prophetic fragments. I needed to seek them out quickly.
เราต้องออกตามหา fragment ที่มีข้อมูลอยู่ ถ้าเจอแล้วเราอาจจะได้รู้ความจริงอะไรมากขึ้น คือตอนนี้สิ่งที่เซราทูมันกำลังจะทำอ่ะ คือค้นหาความจริงเกี่ยวกับเคอริแกน หรือว่าความลับของมัน โอเคแต่ผมชอบด่านเซราทูนะเราเล่นเหมือนกับว่า บังคับ unit <laughs> กำลังจะบอกว่าบังคับ unit แค่ตัวเดียวแต่ที่ไหนได้แลดูจะต้องบังคับฐานละไม่เป็นไร
It is strangely silent here.
ที่นี่เงียบมากครับ
Yet these structures are intact.
มันบอก
With power, they would be functional.
ที่นี่ไม่มีพลังงานแต่ถ้าเราใส่พลังงานให้ฐานพวกนี้ก็จะสามารถใช้ได้ ก็เลยส่ง probe ออกมาสร้างฐาน และตัวเซราทูล่ะ ไม่มาครับ โอเค แล้วดูว่าด่านนี้เราจะต้องเป็นต้องสร้างฐานด้วยนะ short key ต่างกัน ต้องสร้าง pylon ฝ่าย Protoss จะดีตรงที่ว่าการสร้างฐานของเขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ unit ในการสร้าง เขาสามารถที่จะ เนี่ยมาชนไว้เหมือนกับสร้าง warp gate ไว้แล้วตัวเองก็สามารถที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นได้นั่นเป็นข้อได้เปรียบของฝ่าย Protoss โอเค พลังงานก็กลับมาแล้วครับ
The mighty spirits of the Preservers are imprisoned close by. We must find them.
โอเค อัปเกรดได้เลยไหมเนี่ย เราต้องมาสามที่ เราต้อง ปลดปล่อยสามสิ่งนี้ครับ ก็คือเราต้องสร้าง unit อะเพื่อที่จะไปบุกตรงนั้น Gateway โอเค เรารู้อยู่แล้วเนาะ เรารู้ unit ที่ชื่อว่า Stalker แล้ว แล้วก็ Zealot ที่เราเจอในเธอตามเมื่อกี้ที่เขามาช่วยเราในการต่อสู้ ซึ่งเป็น unit พื้นฐานของ Protoss ที่แข็งแกร่งมาก คือแต่ unit ของ Protoss เนี่ยจะมีข้อ
There are many abandoned structures in this place that we can make use of.
จะมีข้อ แบบ น่าคิดมากกว่านิดนึงตรงที่ว่า
They merely need their power restored
unit ของแต่ละตัวมันจะแพงกว่า
by the construction of a few well-placed pylons.
คือ unit พื้นฐานเนี่ยจะแพงกว่า ทุกฝ่ายเลย จะแพงกว่าทุกๆฝ่าย แต่ว่าความแข็งแกร่งอะไรเนี่ย ก็จะสูงกว่าเหมือนกันอุ้ยอุ้ย Dark Shrine ต้องไปให้ power กับ Dark Shrine ครับ แล้วเราจะสามารถสร้าง unit หนึ่งที่ชื่อว่า ศัตรูบุกเหรอ
The Preservers you seek serve a higher power now, Dark One.
มีคนบุกมาครับ สิ่งที่เราต้องสู้ด้วยก็คือฝ่าย Protoss อีกฝ่ายหนึ่ง นั่นเอง
Higher power? What could have corrupted these Protoss so? Truly, something foul has taken hold of this sacred place.
เราป้องกันก่อนเลยเนาะ เวลาเล่นเกมพวกอย่างเงี้ย
You have not enough minerals.
เน้น ป้องกันก่อน พอป้องกันอยู่แล้วเราค่อยบุก
I am here in the shadows.
บุกทีเดียวแบบเอาคืนเละเลยอ่ะ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น Factory อันนี้เป็น Dark Templar โอเค มีตัวหนึ่งไม่ทำงานครับ
You require my skills.
อ๋อ เป็นตัว unit โจมตีอุ้ย uplink ให้ด้วยเหรอ โชคดีจัง
Very well.
โอ้มีฉากมา อันนี้น่าจะเป็นฝ่ายตรงข้าม โอ้ย hybrid Protoss ครับ
A
นี่แหละ นี่คือสิ่ง ที่รวมร่างกันระหว่าง
Protoss and Zerg hybrid.
Protoss กับ Zerg
Gods, an abomination.
เป็นพระเจ้าของที่นี่ครับ
Who created this atrocity?
เป็น unit ที่แข็งแกร่งที่สุดในในโลกที่เรากำลังอยู่ มันเป็นทั้ง Zerg แล้วก็ Protoss เพราะฉะนั้นมันมีความสามารถในการรีเลือดตัวเอง แล้วก็มีเกราะของ Protoss อีกต่างหาก คือแข็งแกร่งสองด้านเลย มันจะบุกเราชัวร์ ผมไม่มีทางที่จะแบบสร้างอะไรได้เร็วขึ้นเลยเหรอ มันมันเนี่ย มันกำลังดูดซับพลังอยู่แล้วมันจะบุกเรา เอาไงดีอะเราจะไหวไหมเนี่ย เริ่มมาเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากสร้าง unit ปะไปกับ Stalker ก็ได้
We are state thy bidding.
ถ้าเราสามารถสร้าง
Intriguing.
สร้าง Dark Templar ได้นะ ความน่ากลัวของเราจะมาประมาณหนึ่งเลย
Upgrade complete.
มี Zealot อยู่
I am the
A dark shrine. Once power is restored, it could be of great value to us.
มันบุกเราแล้ว แต่แรกๆมันจะอ่อนแอครับ
I am here in the shadows.
แอบให้
Cold is
มันบุกมาแล้วอ่ะ เริ่มมาเราต้อง เสีย เน้น defense จะทันไหมเนี่ย เจ้านี้เป็นไฮบริดพลังชีวิตเจ็ดร้อยครับแต่เริ่มมามันมาตัวเดียว
For the record.
ต้องรีบสร้าง Dark Templar Dark Templar นี่เป็น unit ที่เก่งมากครับ
Zeratul, truly fate has sent you here.
โอ้โห แข็งแกร่งเกิน
Join me, brothers, and we shall cleanse this place of evil.
warp blink ได้ ด้วย warp blink ได้อีก
Command us.
ดีนะที่มันอ่ะเลือกที่จะตี unit ก่อนที่จะเป็นเอ่อไม่ไม่เลือกที่มันที่จะตี structure ก่อนที่จะเป็น unit นั่นทำให้เราสามารถที่จะแบบหลอกเล่นกับมันได้ โอเค ตัวแรกชนะครับ แบบ แต่ตัวแรกจะเป็นตัวที่กระจอกสุด มันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละความน่ากลัวของไฟมัน ทีนี้มันให้พวก ดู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  ถ้าเราไม่รีบไปทำลายแล้วก็มันจะสร้างออกมาเรื่อยๆเราได้ Dark Templar ฟรีก็ไม่
The hybrid is draining the preservers to survive.
บอก <laughs> ก็ ไม่บอกว่าได้
I must free them
Dark Templar ฟรีๆโอ้มันบุกมาทางนี้
before it is too late.
ดีนะที่เราแบบ
The voice.
สร้าง Dark Templar รอไว้ก่อน Dark Templar ก็เหมือนที่เซราทูเลยครับ มีความสามารถในการหายตัวตลอดกาล
From the shadows.
เออศึกสามสี่สี่เป็นนี้
You must construct additional pylons.
ต้องสร้าง pylon เพิ่ม โอเค มาอีกแล้ว ทำไมผมต้องสร้าง pylon ไว้แอบแอบไหม ไฟฟ้าเราไม่ต้องการเออเราไม่ต้องการพลังงานมากขนาดนั้นหรอก สร้างไม่ได้ โทษโทษที โทษทีนะพรบ
Fear is an illusion.
มันบุกมาทางนี้ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไฮบริดเนี่ยมันสามารถที่จะมองเห็นตัวหายตัวได้หรือเปล่า
Jakku.
ถ้ามองเห็นหนีเลยครับ เห็น
I will comply.
Dark Templar ไม่ใช่คนไม่ใช่ unit ที่สามารถสู้ระยะประชิดได้
I am intrigued.
มันเป็น unit sneaky unit
Cold is the void. I bask in the twilight.
แต่เราล่อมันมาตรงนี้ครับ ให้มันมาสู้ตรงจุดที่เราต้องการ
You, what would you ask of us?
เพราะว่าความสามารถของ Dark Templar ความเก่งของมันก็คือ damage มันสูงมาก สูงมากจริงๆหลบหน่อย Stalker ให้ Dark Templar ได้โจมตี
I bask in the twilight.
หลังๆมันจะเก่งขึ้นนะเด็กต้องต้องรีบหน่อย Dark Templar บุกเลย
You see,
ไม่ต้องรอแล้ว
Jakul Ina.
ผมเชื่อว่าศัตรูเนี่ยคงไม่ได้ไม่ ได้แข็งแกร่ง
I am but a phantom.
มากตอนแรกๆนะ มันคงไม่มีทางที่จะเห็น Dark Templar ผมหรอก
By the void.
เห็นแปลว่ามันมีป้อมปืนนี่แหละ เราล่อได้ ล่อให้มันอยู่ออก นอก
I am the blade of Shakuras.
ป้อมปืนโอเค ตรงนี้ยังใช่อยู่มันจะมี range ของมันอยู่
Upgrade complete.
ต้องเอา unit มาสู้
Khatun.
ต้องเอา unit มาสู้
Clever.
สู้สู้เองไม่ได้นี่ก็อีกอันหนึ่ง
I will.
ไม่แก้วเหรอ เร็วไปอ่ะ ผมว่า gateway ต้องเพิ่ม มันเร็วเกินไปอ่ะที่แบบ
You seek our service.
อันนึงมันบุกมา
Khatun.
อันนี้มีป่ะ
I am intrigued.
มันบุกมาหาเราด้วยสิ
From the shadows I come.
แอบครับ
By the void. Your cold battle
By the shadow
is upon us.
บ้ามันเห็นเหรอ ผมมันเห็นเพราะไอ้เจ้านั่นอยู่ใกล้
I am the blade of Shakuras. Clever. I am the voice of state thy bidding.
ได้ละ
Nasbe. I am the heart of darkness.
ทีนี้เราค่อนข้างที่จะพร้อมมากขึ้นนิดนึง
Fear is an illusion. What would you ask of us?
Base is under attack.
A robotics facility. This structure may prove useful to us.
โอเคเราให้พลังคืนครับเราจะสร้างของอะไรได้เพิ่มขึ้น กลับเร็ว probe กลับเร็ว ให้พลังงานแล้วรีบกลับเลย probe ผมพอกับการสร้าง probe แล้ว โอเคโอเคทุกอย่างพร้อม เดี๋ยวเจ้านี่ต้องเป็นฐาน อันนี้เราต้องสร้างสร้างของที่นี่ Dark Templar บุกอย่างเดียวไม่
I am intrigued, Jakku.
work เว้ยได้ Immortal แล้ว Immortal นี่ตัวเจ๋งมาก
I return to serve.
ให้ด้วยเหรอ
My thanks, mighty one.
เก่ง เฮ้ยถ้าถ้าเราป้องกันจากไกลๆล่ะจะเป็นยังไงคงไม่มีความต่างเนอะผมว่าอยู่กลางๆเนี่ยแหละ มันหนักแน่นดี
We are one.
We are the blades of...
สร้าง Zealot ก่อน Zealot มันหนึ่งร้อยอะ
You seek our service.
Dark Templar มันแพงมันแพงมันใช้ energy เอ้ยมันใช้เขาเรียกว่าอะไรแก๊ส เยอะ
State thy bidding.
นี่น่าจะโอเคเรา มี
We shall serve forever. I return to serve.
โอเคฆ่ามัน เดี๋ยวมันจะบริ้งเข้ามาฆ่าเราเราก็ลุมเลย คราวนี้ศัตรูมีความสามารถแล้วเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมันเก่งขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละนี่แหละความน่ากลัวของมัน
I
I am cold is the void.
แต่ถ้าเราลุมก็เซนชนะเราก็จะสูง สูงขึ้นเรื่อยๆ ด้วย
I am the voice of the
ถ้ามันกลับมานี่
Veraku.
หยุดที่ตั้ง
I am the voice of the
Zealot จะมีความสามารถในการ charge attack ครับก็คือว่าถ้าใครก็ตามที่อยู่ในระยะโจมตีของมันอ่ะมันจะพุ่งเข้าไปโจมตีแบบ เร็ว
State thy bidding. I serve
You must construct additional pylons.
ผมต้องสร้าง pylon เพิ่ม
for the reckoning.
ได้ยินเสียงที่มันเตือนเรา แต่ผมชอบการสร้างของฝ่าย Protoss ตรงนี้แหละ
You must construct additional pylons.
มาอีกแล้วโหมันมาเร็วเกินอ่ะ มาเร็วเกิน
We are one.
แต่อย่าไอ้ Dark Templar โดน
You require my skills.
ศัตรูมี air unit Stalker
I am the voice of the
Upgrade complete.
State I am the voice.
เดี๋ยวเราจะมายึดที่ตรงนี้ครับ
With the
คือผมต้องรีบมาฆ่าเจ้านี่ก่อน
I am the
หลุดการต่อสู้ก่อน เราต้องจัดการเจ้านี่
cold is the void. I am the you require.
Base is under attack.
มัน โอ้โหบุกฐานแล้วเหรอ ผมว่า Zealot เราน่าจะชนะได้
I return to serve.
ผมจะทำลายฐานนี้แล้วเอามาเป็นมาเป็นที่ของผมเอง เพื่อเพิ่มการสถานที่ในการสร้าง ทำเงินนั่นเอง เดี๋ยวผมจะยึดที่นี่ แล้วก็ได้ได้ shrine อันนี้ด้วย เยี่ยมขอเลย
We embrace glory of
ตัวหนึ่ง Nexus
Cold is the voice. I am the voice. We are.
โอเคได้ละ I reserve to serve จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะ ใช้แค่ให้พลังงานกับเจ้านี้ก็น่าจะโอเคละ
I am the voice of the eclipse. We, I am, you require cold.
มาละ คราวนี้มันบุกไป ทางขวา
We are one. State thy bidding.
ลิงเข้าไป ชาร์จเข้าไปจัดการเลยผม
My life for
ไฮบริดจ้ะ ไฮบริดเก่งนะ ผมมาชอบ ถ้าผมสามารถสร้างไฮบริดได้นี่ผมเอาเลยอะสุดยอด ได้แล้ว ผมได้ High Templar หนึ่งตัว High Templar จะมีความสามารถในการทำลาย Energy คู่ต่อสู้ได้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันให้มันให้มาเก่งมาก ผมต้องทำเป็น unit เบอร์หนึ่งเลยอะ ทีนี้ผมต้องรีบ produce ออกมา
Ready yourself, noble warrior.
ไม่ใช่แค่นั้นนะ ความสามารถของ High Templar นี่ยังสามารถที่จะ
We confront a terrible evil this day.
โอเค High Templar ยังสามารถที่จะรวมร่างกันเอง ให้กลายเป็น Archon ได้ ซึ่ง Dark Templar ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
Justice, our minds are as
อยู่ไหน Dark Templar เนี่ยสามารถสามารถทำได้เหมือนกัน
I bask in the twilight.
ใช้สองคน ใช้สองคนในการรวมร่าง
I am intrigued.
เราจะได้ Archon Merge มา ไม่สร้างและฐานใหญ่ตรงนั้นนะเพราะว่ารู้สึกเปลือง สร้าง gateway ตรงนี้ดีกว่า ผมว่าที่เก็บแร่อันเดียวพอ เพียงพอ
I return to serve.
เดี๋ยวผมต้องสร้าง Air Unit เพิ่ม
I stray from the
เนี่ย ผมทำลาย mana ของมันทิ้งหมดเลยครับ เพื่อที่ แล้ว mana ที่โดนทำลายทิ้งไปจะเป็นเท่ากับ damage ด้วย นี่คือความสามารถของ High Templar นะ ผมถึงบอกว่าทำไมผมต้องเอา เพราะผมรู้ว่าเจ้าตัวไฮบริดเนี่ย มันมีความสามารถในการ โอ้ทางนี้มีทางโอ้นี่มี High Templar ศัตรูเหมือนกัน มันสามารถสร้าง storm อย่างนั้นได้ด้วย แต่ถ้าโดนชาร์จเข้าก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเท่าไหร่ High Templar มันอ่อนแอ มันไม่ใช่ unit สู้ เป็น unit เป็น unit support
The enemy closes.
ทางนี้อะไรเนี่ย นี่มีฐานตรงนี้ด้วยเหรอ High Templar ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่การต่อสู้ของคุณ โอ้โดนช็อตกันเฉย
Your existence ends this day.
I return to serve.
You require more Vespene gas.
อย่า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 ได้ High Templar โดน ปกติการเล่น High Templar นะครับคือการใช้มันนั่นแหละให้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 สุดๆให้จนมันใกล้ตายแล้วพอหลังจากนั้นก็รวมร่างหมายถึงว่าใช้ energy ให้หมดในการต่อสู้ครั้งนั้นแล้วก็รวมร่าง merge มันเข้าด้วยกัน
We cannot hold.
อะไรนะมันยังสู้เราอยู่อีกเหรอโอ้ High Templar
Here in the shadows.
เพราะผมต้องกลับมาจัดการเจ้านี่ไง
In unity there is strength. Our
High Templar ผมไม่มี feedback แล้วเพราะผมใช้ไปหมดกับ skill
Thus I serve.
นี่น่าคือผมจะผมอุ้ยมันยิงทีเดียว pylon พังเลยเหรอมันได้รับความสามารถใหม่อีกแล้วครับศัตรูอ่ะมันได้รับความสามารถใหม่
In the shadows.
You require more Vespene gas.
ถ้าเมาก็อันนี้เลย มันมีความสามารถในการทำลาย pylon ในการโจมตีครั้งเดียวไอตัวไฮบริดอ่ะ ผมจะเรียกตัวนั้นว่าไฮบริดนะเพราะว่ามันเรียกอย่างนั้นแล้วแหละไฮบริด
We are the light.
อันนี้ใช้ใช้แก๊สด้วยแก๊สผมไม่ได้เก็บเยอะหรอ
Enlightenment.
น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ปั๊ม Zealot ก็ได้เงินเหลือเท่าไหร่ผมว่ามันน่าจะมี objective ในการทำลาย Nexus คู่ต่อสู้ให้หมด
My
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
En Taro Tassa.
Mineral field.
Some secrets must remain hidden. I am the voice of the I am here.
มันบุกมาอีกแล้ว <laughs> เร็วเกิน ถ้ามันบุกมาทางซ้ายอ่ะโอเคเพราะมันไม่อ้อม มันบุกมาทางซ้ายก็ดีนะที่ผมปั๊ม Stalker เพราะผมเห็นว่าศัตรูเนี่ยมัน มันมี air unit ถ้าเราไม่ใช้แอร์ก็ไม่ได้ ดีนะที่มันชอบ blink มาหาเรา ก็ถ้ามันโดนเราลุมอ่ะยังไงก็เสร็จ ไม่ตายอีกเหรอขึ้นเยอะเลย สร้างแยะ
My charge.
สงสัยผมต้องแยก unit แยกเป็น
I am the voice of the
ใช่หมด หมดแล้วเนาะ
Shall be
ได้ทีนี้เราจะได้บุกฝ่ายมันสักที
Intriguing.
โอ้ทางนี้ไม่ทางเข้าด้วยเหรอไม่ใช่ครับเข้าได้ทางเดียวคือตรงนี้ เดี๋ยวเราจะสู้มันตรงกลางนี้ก่อนเราค่อย ค่อยบุกเข้าไปหลังจากที่มันตายแล้วนะ
We shall
ศัตรูตรงนี้น่าจะแข็งแกร่งเอาการละครับ High Templar ต้องรีบมาเลยรีบมาเร็วรีบมาวิ่งมาเดินมา กระดึบมา ที่ผมต้องการคือท่า feedback เท่านั้นแหละ
Our mind.
We, we shall stand against the
มันวิ่งเข้ามาหาเราตรงกลางแบบไม่กลัวเลยอะ โอเคได้เวลาบุก counter attack บุกได้
I serve.
ทุกอย่างย่อมมีการสูญเสีย เดินไม่ได้อะเข้าใจปะมันหนักเกินไป เราลืมไปว่าถ้าช็อตเนี่ยโดน unit ตัวเองด้วยนะ อย่า อย่าพลาด ที่ผมเริ่มปั๊มไอ ไอเทมผ้าผมไม่ใช่ unit ไงเหลือตัวเดียวแล้วแต่ไม่เป็นไรตัวเดียวก็เพียงพอ คงการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งคงจะเป็นครั้งสุดท้าย อ่ะบุก วิ่งมาในจุดที่แบบว่าง่ายที่จะต่อสู้นะ โอเค ผมขอทำลายฝ่ายมันให้หมดทุกอย่างเลยละกัน ผมว่าถ้าทำลายทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดูเท่กว่า
It shall be as you say.
ทำลายไม่หมดทำลายไม่หมด
I serve.
ทำลายให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความเกลี้ยงเกลา
The spirits of the Preservers are entombed within. We must break them open immediately. Stand against the dark.
รีบทำลายมันก่อนที่มันจะเรียกอีกตัวหนึ่งออกมา แต่ถ้าเรียกมาผมพร้อมอ่ะ นี่เซราทูนะ ไม่ทัน เนี่ยโดน feedback อีกก็จบ จบ ผมช่วยพวก Preserver ออกมาได้และสามคนที่ถูก
In your mind.
เก็บ ที่ถูกกักไว้ และก็ถูกดูด
We will make of them what we can.
พลัง ทีนี้พวกสามคนนี้ก็เลย ให้ความรู้มั้ง ให้ความให้ความรู้ของมันอะ
The cycle shall draw to its end.
กับเซราทู
The Xel'Naga who forged the stars will transcend their creation. Yet the Fallen One shall remain, destined to cover the void in shadow. It begins with the great hunger.
มีพวกมีอีกฝ่ายหนึ่งนะ หลังจากฝ่ายพวกโปรตอส
It ends in utter darkness.
เซิร์ก เทนรันยังมีอีกพวกหนึ่งเนี่ยที่มันบอกยังมีอีกพวกหนึ่งที่ หมายที่จะทำลายดาวอยู่เหมือนกัน
A great hungerer. Could it refer to the Zerg Overmind?
เดี๋ยวผม ต้อง move ตัวเองหลบออกจาก
It has a part to play in this prophecy.
นี่หน่อย เพราะว่าตัวผมยังบังซับไตเติล
I must seek out the Overmind's final resting place.
ทีนี้เซราทูก็เหมือนกับว่ามารู้ความจริงของฝ่ายโปรตอสนิดนึงแล้วทีนี้อยากจะไปหาทางโอเวอร์ไมล์บ้าง
Our ancient homeworld
โอเวอร์ไมล์คือฝ่ายของเซิร์ก
of Aiur.
เหมือนจะไปสอบถามว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เสร็จสมบูรณ์แบบ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกด่านหนึ่งนะ เอาใหม่